ถามเทศมอลนว่าเป็นยังไงที่เชาว่าวอนลาเป็นยังไงบปัญาางไงเป็นประสาทโอเยวแกคประสาทที่มันพื่นทำหายตัวเองเออุดกัดมือถ้าถือนั่งอยู่ที่กัย็ดทำตัวยืนกับสักยึกยึย่นหัวเดชุบบิดชุบเบี้ยวรับตาแบบนไ้ล้คือ สบายดีพี right ่น้องโดยสบายดีเด้อพี่น้องโดยมันนี้มาพบมาพ่อบาพามีกับสาวลำพอนอีกแล้วพี่น้องเอ้โดยจังได้สาวลำพอนมันนี่เขาขึ้นนั่งอยู่ทงไ้ทงหน้ามัอนี่โดยเมนมัอนี่มาสู่อากาศอากาศสดบาอากาศสดเนาะทงไ้ทงหน้าเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอยอยู่ที่ทงไฮทงหน้าโดยมานำกันคือเก่าเด้อพี่น้องมาพบมาพ่อมันนี่กะเดินทางมานำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยซช่งว่ามันนี่เนาะ สุมเฮามาหาทางอนองสาเนาะพี่น <si ้องที่ว่าเพิ่อนตกบันไดเฮือนสารมพรสารมพรเพิ่นยังบุเคยมาพี่น้องบ่พามีมาเป็นข้างแรกข้างที่สองเนาะโดยคืออนองสาเพื่อนีนเพิ่นอาการเพิ่นคือไข้คือน้องเต้าแต่ว่าเพิ่นนี่จะเป็นนักกว่าน้องเต้าเนาะกว่าน้องมะนาวอยู่ันะพี่น้องแต่ว่าเอฟซีเดเบิงเคสของน้องมะนาวก็คือซีหูเนาะแต่ว่าน้องเต้านี่เพิ่น ตอนนี้เพื่อนอายุประมาณสักสี่สหได้อ่าคือน้องซานี่บอแมนแมนแต่ว่าคอยก็เอืนอนพิ่น้องเนาะคอยก็อายุคอยจริงๆแลเป็นเอื่อยพี่น้องเนาะโดยแต่เขาก็สื่เอือนคำว่า,าน้องซะเนาะโดยอ่าเพิ่นนี่บุหัวเป็นโรคยังพี่น้องที่แรกในเพิ่นตกบันไดสารลมพรตกบันไดเลยกะอาการเพิ่นแบบเว้าวกระโบได้เลยนะพี่น้องว่าวกระโบได,ด้แบบอ่ามืออยากตีพอกตีตีเมกตีนะประมาณนี้นะ คือแบบเฝ้ากรบโบได้แล้วก็ควบคุมสติเจ้าของกระโบได้พี่น้องเนาะกระนาชงสารเพิินอยู่รายก็เพิินสิมักทําให้ตัวเองได้สารพรนไขว่ากัดมือเจ้าของหรือว่าเอาหัวนี่ไปทุบใส่ไห้พี่น้องเลยโดยทั้งแม่เพิ่นก็อยู่ตรงไห้ตรงหน้าพี่เลยนอพี่น้องก็คืออยากไปหาแพทย์หาหมออยู่แต่เพิินกะยังบบมีงบเขามานะนะพี่น้องโบนี่ทั้งบอพมีกระิิข้าไปเบิ่งอาการเพิินเนาะ เมื่อก่อนเขามาเยี่ยมมายามเพิ่นมื่อนี้เราก็สิพาสาวรำพรขับไปเยี่ยมไปยามเบิ่งอาการเพิ่นเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องเลยเนาะยังไงเขาก็ไปหาเพิ่นน้ำกันอันนี้คือเพิ่นนอนหน้าประจําสาวรำพรเลยนี่แหละพี่น้องเลยเนาะยังไงเทียงหน้าเพิ่อนอ่าอยู่บ้านโคกใหญ่เด้อพี่น้องเมืองอุทุมพรเนาะแข้งสวรรค์เขตพี่น้องเลยแหละอยู่เฮือนอยู่บ่คือนมิดชวยมออยอยู่เหนะ็นเนาะอยู่อยู่สาวรำพรโดยสบายดี เมื่อรอบหมดคนคนอยู่เออน้องเพิ่งกับเมื่อบอเออเป็นอยู่กับไพ่น่ะอ่าป้าพ่ออันขออนุญาตเนาะพาขึ้นไปแน่โดยโดยเออคือแม่เพื่อน่ะเพื่อนเมื่ออันเพื่อนเข่าคริสเตียอ่นอ๋อเมื่อนี่คือวันทิดโดยโดยป้าสารัมพรนนี่เนี่ยบันไดเพื่อนคือสั้นแทนหนิเนาะ คนอนุญาตขึ้นเพื่อนเพื่อนพี่น้องเลยโดยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาหอดพี่เลยอยู่กันสคนอาโถโอ้ยสบายดีเด้อเป็นยังไงเออโดยซื้อขนมมาต้อนลูกซื้อขนมมาฝากมาต้อนเนาะแม่ประยูมมานี่นะเนาะ เดี yeah. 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 Mm ๋ยวคออัน hmm. อ oh, okay. yeah. mm ันนี้อ่านทามทางพ่อเพื่อนเนาะโดยาแบบโบเคยมาจ้กเท้านาะแต่มาเป็นทางแรกคือน้องสาวเพื่อนนี่อันเพื่อนบเคยว่าบอกเรือว่าจะไหนบอกโอ้ท่าสองปีนี่บ่กท่าสองปีมั้นี่โดยแต่เมื่อก่อนหั่นอาการของเพื่อนหั่นแกบหรือเป็นแบบนี้บ่กโบเป็นบเป็นแบบนี้บ่ครับ บ่ท่านได้เป็ี่นนักไหมนี้เป็นไปแต่ว่าคาเพื่อนอันโบป่างีสองปีเมียบ้าเมื่อ้านเออเออเออโดยไปองบ้านน้าใหญ่นี่โดยไปแบบผู้ักมาเนี่ยพอเปล่นนัเมคือเมื่อก่อนกับพ่อเคยเห็นดูฮะนะโดยเล็บเพื่อนกรเยาวนะคือเพื่อนโบไฮตัดบ่อนี่นะพ่อ่ให้ตัดเออ เห็นแล้วได้คือว่าอันอันเป็นอาการแนวนีอะนะให้พ่อเพิ่นเล่าให้ให้เพิ่นฟังดูหาพ่ออาการนี้ละแต่มิดแต่มอแต่ยังหน้อยเนาะโดยตกเงินตกเงินตกเงินแล้วกประกวดทุ่งมอนะโดยโดยเพื่าสมองยังไะสมองเคลื่อนบอกสมองเคลื่อนเหมือนเนาะโดยเกี่ยวแก่กับสมองโดยโดยกยังบุญปินห์ังไปกวน ต่อมากบไปกับบ้านท่านญานี้ยพี่แล้วไปกับเท่าอายุข้ใหญ่เติมแนี้ยเหอต่อเป็นต๊กน่นชิดสองปีตอนนี้พิ่นเท่าไรแล้วสองปีโดยแล้ววนนี้ตอนนี้อายุเท่าไรแล้วอายุสาวหาสโดยโดยหลังจากว่าตก อ่าบันไดนะพี่น้องกับไปกวดน้ำเพทยดน้ำหอมหมอเพื่อนว่าอันเกี่ยวแก่กับสมองโอ้สมองเคลื่อนเี่ยกการกระทบกระเทือนกับอันสมองเวชศาสนร์โดยโดยโดยวันนี้หลังจากนั่นมาฮะนะหลังจากคือแบบเพิ่นตกเพื่อนมานะเบบเพิ่นอาการของเพิ่นนี้เริ่มเริ่มแบบมีอาการแบบว่าไปเขาจะเออเมนแบบเริ่มแบบเพี้ยนบอกตอนนั้นนะ อันคือแบบว่าตอนที่ว่าเพื่นต๊กนั่นนะนะเลยหมว่าว่าเพื่นมีปัญหาเรื่องสมองนะโดยโดยแต่วบบว่าพฤติกรรมหล้วการกระทําของเพื่อนนะคือพอเมย์ผู้อยู่ใกล้เนาะสังเกตว่าลูกหันแบบอาการแบบมีการเปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลงโอ้แแสดงว่าสาเหตุนั่นแพ้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงกะหงเต๊บดยงหวัดตงาอยู่โดยแยบนี้ ต่อมาเนาะอายุหกสิบสามสิบสามก็ยังอยู่ยังธรรมดาอยู่โดยโดยหักต่ว่าจากลงลงในที่บอยู่นะโดยโดยลงลงเริ่มแบบเริ่มจะลิ้มมาแล้วโดยโดยพออย่างสังเกตอยู่แต่ว่าแบบเคยว่าแบบไปแบบไปหั่นไปหนีแล้วก็บโมาพอมาอายุห <|ja|> ักไปบดมือแล้วยจนมือยไปเลย โดยโดยเท่าเมื่อยไปสีซะนเนาะโดยไปน้ำตู้น้ำยางแล้วบวชไปใช่ไหมไปน้ำตู้ไปมักพังเพลงบ่บุญอยู่ใช้นยอยู่ใช้ไปก็อันเนี้ยโดยโดยมาอยยุหกสุบเนี้ยเท่าเมื่อยไปแล้วกเขาบอกไปน้ำเปาโดยคนว่านั่นก็เขากับไปน้ำหาไปซันซะนเนาะหลังจากนั่นมากับอาการกับคือเขาเห็นอ่าแบบว่าสวยเรือจะคลองกรบโวได้เลยตอนนี้นะโดยขึ้นเ ยงชิบซีก็เริ่มเป็นเลยนะโดยโดยอ่าช่วงนั้นอ่ะยังปากได้เนาะปากได้แต่ว่าอันที่ว่าปากโบราณนี่คือสองปีขึ้นหลังบอกโดยสองปีขึ้นหลังแต่ว่าปากกับคนบวมปากเลยนะโดยเลาบวมปากกับจริงแต่ว่าน้ำพอลแม่เนี่ยว้าอยู่บ่เว่าเล็กน้อยนี่น้ำพอเแม่นี่เว่าอยู่เนาะโอลมอยู่เนาะเว้ากับนักปากนะเว้าเว้าอยู่รับ ถามกับเรื่องเทือกอะเออปากขึ้นึงคือคือทางอันครอบครัวนี่ได้ผ้าผืนไปหักษาอยู่วะไปเคยหักษาอยู่ไซเน่นะหุกหมอสวันโอ้หมออยู่ชวนคือมีแต่หักษาอยู่ลาวเฮากะโนนี่ยโดยโดยไปคลินิกนิมบหพวหอมโอ้ได้ได้ได้ไอ้เบิ้ดแรกคือว่าเนี่ยเป็นกองไงเพป็นก่อนพี่น้องเอ้ยหาสซาลมพรโอลม ไปแต่ฮงบนไี้บนนี้นี่นี่น่นะถึงยาถึซื้อเไปทางไปโดเรือววันนี้เขาไปหักษาหั่นหักษาอยู่ห้องหมอแบบใดหักษาอันเกี่ยวกับระบบประสาทนี่บอกด้วยอย่างไดบอกไปไปแล้วเพิ่ณกวดยกวดในเด็กกับพ่อถามโดยพ่อแม่ถามนะโดยถามแพทย์หมอเลยว่าเป็นยังไงติเชื้บ่เพื่อนละ เป็นยังไงด้ปัญหาได้ได้เป็นโรคประสาทโอ้เกี่ยวแก่โรคประสาทจิตโดยโดยเช้าว้าบ่ชเช้าบ่บวชเช้าอยู่อยู่น้ำยานะอยู่น้ำยาในในหลังจากเอามากินแล้วก็นอนไปแต่นอนเลยโดยโดยโดยหักบวบเป็ี่ยนยางแล้วบวตีเันที่นี้โดยอ่าหลังจากกินยามาก่อมากกว่ตีเลย เีกระตูต่อมาเลยคืออาการเพิ่นนี่ทีกระตูด้ยนี่มือกัดมือกัดตีนคือบาดแผลที่เาเห็นนี่คือเพิ่นทำลายตัวเองโดยคือจะตีจะคลองอันตลอดบ่เนาะพอหรือว่ายังไงบ่เป็น่ยนยามอ๋อเป็นบางช่วงเป็นบางช่วงช่วงนั้นตีกบหรือช่วงเลนช่วงช่วงหนหนาวนี่โดยโดยช่วงช่วงนี้นั้นบ่คอยเห็นไปไหนแปลว่าสกไหมสกฟ้านี่บ่ มือเพิ Arkansas, ่นน no? ี uh ่คือจะเป็นเพิ่นกัดเนาะตีหัวตัวเองนี่ดึงผมแล้วก็ตีใกล้กกเสากับทางตึ้งแต่เพื่อนคนน่้สร้างว่าใช่เนาะโดยหักบ่อหรือไงเนาะบางคนเรื่องเนี้ยโดยโดยผมเองตื่นเนี่ยตั้งแต่ผมเองนั่งกินข้าวกับตึงเนาะคืออันตอนนี้เนี่ยเพิ่นเพิ่นอันสามารถลุกเองได้บ่หรือว่าอย่างไรบ่ได้บ่ได้บ่ได้เออ คือว่าเราขออนุญาตนำนาะคืออันทั้งนักทั้งเบ้านี่คืออยู่บนนี้เลยนดยเมื่อก็อยู่นี่นะมีแต่พ่อแม่อันเป็นคนอ่าป้อนข้าวป้อนน้ำบ่กโบคือข้าวน้ามื้อเช้ามื้อกลับนี่อยู่นี่กินคือเอามาให้กับหอยไว้นี่นี่ยบัดกินนะบัดกินเนี่ยไปเองไปแบบ ถากไปนะคือประมาณว่าคาร์บออยากลุกแล้วก็บรลุกแล้วชิวบ่นี้ตลอดแมนบอกคือแต่เข้ามานั่งนี่พี่น้องคือเราอยู่แบบนี่แล้วก็บด้เหยียดมาเลยนอกแขงขาแล้วเนาะเป็นช่วงเลยนักเทือวมาจากินเขานักเทือกก็ไปแบบถากไปแทนคือไปโดยนะเย็กไปให้เนี้ยเย็กเด็กก็ยืนซึ้งเด็กก็ก่อนชวนชิดนั่งกระนองชันเย็บเป็นช่วงหนาวนี่ หากันนักดูช่วงหนาวช่วง,งยางม่ได้โดยโดยเรื่องเส้นเอ็นอากาศหนาวนี่ค<ม>นนั่งพอก<ม>ไรพอกนั่นได้ก่อนชียวน์โดยหกักแต่ว่าหักจูงของเก่าเลยแต่แต่หันกับจูงของเก่าติดลงติลิงอยู่ที่นีถามปูปักคือต่อนี่นะพอทำพอไมถามก็แต่คือตอนนี้แกน้องเพิพพ่นเนี่ยเพิ่นเพิ่นกินอะไรกินห็ดกินหญ้าอยู่บ่หรือว่ายังไงบ่บริกินบริกรโดยโดยดูซื่อนี้ ผม้ไม่กับวัดใหม่วัดมือไปหักษาอยู่เนาะแต่ว่าปูได้หักษาตัวเนืองเหมือนกันไม่ไม่ไมอเล็บุ๊คจักคว่ำเอาให้ยคือค่าใช้จ่ายบ้านเฮาเนาะหรือว่าคุ้มเงอนี่เงินคุ้มเงินมันแพงเนาะใช้จ่ายไปเป็นปัวหักษากับพี่น้องเลยไปกดกับวัดบุญบัเศร้าจะดีได้จะไปบัดใหม่วัดมือหรือวัดเงี้ยววัดข้ามหรือว่าเกี่ยวแก่กับภาษาเนาะแต่ห้องตัเลยอันคือเพื่อนปูได้กินยามาหนี่จากปีแล้วโดนบันไดแล้วโอ้หองตัวไม่หาย ป้ะยานี่สองทั้งปีคนนี้โ,โดยโดยขั้นว่าในในอาาันนี้โดยหักษนะาต่อเนื่องนี่ก็คืออาการก็เริ่มดีขึ้นอยู่พอๆขั้นว่าได้กินยา,น,า,น,ยานะกนะินยานั่นนอนอ๋ออันนี้อ่ะคือบ่หลับบก่กลางคืนนอนได้บ่กลางคืนนอนคุณพ่อี่นอนเยะอะนอนเอวนี่นอนบัดทั้งหลังทั้งทั้งทั้งกลางกลางนี่ งอหัวหัวไปถึกมอนแล้วเบิ้ดคืดนังเถื่อค่ะประมาณแบบว่าเป็นอาการประมาณแบบจึงน้อยผัดอยากเงยหน้าเบึ้งนั่นเบึงนี่ตลอดค่ะพ่อเเถื่อกระซองชมงศ์เออโดยโดยเงยกระลับตาชบิ๊ดสบิ๊ดอะไรนะโดยตัวเพิ่ณเงยลูกเงยว่ะบบมม่อยากนอนนะเถื่อกระซองชมงศ์เเถื่อชมงศ์งลยโดยปรแม่ณเพิ่งอยากนอนแบบนี่ค่ะพ่ออยากนอนบ่ แบบนี um ้เลยทำเพื่นบอแบบนี้เลยทำกับบัวได้อันนั้นมันบอกบัปักขันยามสมุดว่าแขกคนบัวมาอลไรมีแต่พ่อกับแม่เนี่ยเป็นกระป๋องหรือเ่บัวป่าเอบัวป่าคือเก่ายุคนี่เนี่ยพอกับแม่ก็อยู่ตารางนั่งนี่นี่อะไรเงี่ยละเออเรื่องเกียกับแม่อยู่พ่อไปอยู่ไปจางกินใช่เนาะพ่อมื่อบ้านเมื่ออยังละผู้ชุมเจ้าก็คือพ่ามาเมื่อนั้นกับมีพ่ออะไรกับมีแม่เนาะอะไรก็เลี้ยงลานผู้นึงบ่กลานผาน สองคนเ่ย้เงินพ่นอ,อันขออนุญาตเนาะคือทางครอบครัวคือส่วนนี้บบได้เห็นให้เห็ดหน้าเลยทั้งเจ้ากับอันหายู่หากินจังได้กันอาอย่หากิน,กน,กนโอ้กระปูกระเป้งไปเนาะตามภาษาขาดเกินตัวนั่นกะโดยโดยจำเจ้าจำจู้ไปข้าวหน้ามจำป้าได้เฉพาะอันแต่ละปีนี่กุ้มกินอยู่บ่ออือหมกุ้มเนยอันปีหนึ่งได้อันเห็นให้เห็ดหน้าได้ประมาณจักซอฟ ไปชิปอย่างเงี้ยเจ็ดแปดสิบโเจ็ดแปดสิบจบกับางเทื่อเนาะโบทวงโบทันเนาะขายเนาะขาย่ยแมนบุเถื่อบุ๋บยังมีคำกับขายไปโดยโดยเอาผัดโบลิมีอาชีพอื่นไปหาไปเห็ดเนาะน้องเต่เห็ดหน้าเนาะโดยโดยแหละเพิ่นก็ได้เห็นทางน้องสาวเพิ่นกรเห็นเห็นนักกว่านะตอนตะกี้ยังคิดว่าอันขายคือน้องเต้าแต่ว่าน้องเต้าในเพิ่นยังโอ้ลมได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นนี่ถื่อว่านักเด้พี่น้องเนาะอยากให้เอฟซีพิจารณาเนาะสารพอนบางเถื่อมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญพี่น้องเมตตาสงสารคือน้องเต้าเนาะอันนั้นยังว่าใข้ลายได้ไข้แบบใดใข้ที่ว่าเพิ่นปากนํำสื่อสารกับเฮ้าได้เนาะแต่ว่าอนน้คนอบุคคลถือระจได้แม่นแม่นอันนี้คือบุหูเลยพี่น้องคนกับบริขิลายเนาะ คนจุกเจือพี่น้องเอ้ยลูกหล่าบ่เพิ่นนี่ฮะลูกหล่าโอ้โดยโดยโดยแล้วเถื่ก็คือตับเจืออยู่หน้าตาบ่ดอายขึ้นมากเลยป็นแปงหล่าโดยเอออายแบบอายบ่คือได้เลย้วบวชส่วนมากเพิ่นจะปิ่นไปฝั่งนั้นเนาะหักเหบ่ปากโดยโดยเป็นยามเนี่นึกเถือก็สักดึกดึกดึกนึกเถือก็ต้นนี้มือนี่สิ

แหงกระทบกระเทือนเนอะกูกระไม้เนว่าเบิ้แหฮงเลยเมืนบอกคำว่าคือเฮานี่ก็เดี๋ยวคือเฮานี่เคลื่อนไปเนี่ยนีแต่ว่าอาศัยทั้งอแม่อะไรเนาะมืออ่าโมเป็นยัดตีหัวตีหางกับโดยตีหัวตีหางตีว่าห้อยบาดแผลในมืออันที่ว่าเป็นห้อยอันนี้คือมันเพิ่นทำหายตัวเองเออขุดกัดมือกระเทือนนั่งอยู่ที่กัดยิ้กโดยครบจบครบคร่างยิ้กเดียวเนาะอันนี้คือบมวยตัดเหมือนบอกอันนี้ฮะบหตัด เออตับไปแล้วไปึ้นมากก็อยากตัดก็ไปคือตาลมาว่านี่ก็ลุกเลยนะเพิ่นนี่บอลุกนะเอ้เพิ่นอยากตัดกัว่านี่กับต้นเช้าว่านไอ้เพิ่นมายด้ไหมยงตายุงยังจุคอนอะไรเนาะอ้เพิ่นมากเชงน้อยนะมาว่านต้นเช่าอยากตัดจยนงเหมนตัดเนาะ โดยเนาะอย่างไดพี่น้องเลยถ้าโกเผัาใช่แล้วอายุสาวหาปีทางผอกบแมเป็นคนดูแลทุกอย่างพี่น้องเลยเนาะบอกว่าจะเป็นโดนให้โด,โดนหน้ากับครอบไม่นี่แหละถูกบ่มลุกไปกับทักข้อมปัวคือว่าแล้วเบิ้ดม่เบิดมือขายัวควยกับเบิดิซิวซี่แล้ว โดยาคือว่าเนี้ยได้เบิงแต่ลูกยังกระซั่มใส่เนาะยังไดยังให้ข้อยังให้ลูกเศร้าพี่น้องเอ้แต่กะคือเฮาเห็นคือว่าเนี้ยเพราะว่าใายเจดีเิ่นเบิ่งกะโดยขอบคุณของยางเพิ่นเนี้ยแมนแมนบางเถื่อ่ามีอันผู้ใญ่เจดีใจ้บุญนะพอเนาะเพิ่นพาไปปิ่นไปปัวพี่น้องเอ้ยีจังใดสงสารนั่นแหละบางเถื่อเพิ่นมีหืดมียาเนาะทางเอฟซีอยู่ทางเมืองนอกพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ ก็คือที y, ini, woah, care, kar ke kar ke. Then, ่อาการพ่อเพิ่นเล่ามาแหละแรกๆก็คือตกบันไดแต่อายุสิบสองปีอ่าไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นกะว่าเกี่ยวแก่กับสมองเคลื่อนเนาะแล็กเ้นประสาท่อะไรเนาะแต่ว่าเพิ่นในซีโบมักไปแบบคือน้องเต้าเนาะแต่ว่าน้องเต้าในไปแต่ก่อนแต่ก่อนในไปอยู่เาะเก้าปีเก้าปีนี้โดยโดย แต่คืนอันทางอันสาวๆเพิ่นนี่เพื่อนมีแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็อ่ะเพิ่นอยู่บนใดก็คืออยู่บนหันใดพี่น้องเพื่อนบ่ไปนะนะส่วงนี้เนาะคืออาการหนักมาทคือพอเพิ่นบอกนี่เลยงปีมานี่เนาะโดยอัน่าจะเป็นน่าจะ ย่อนอาการที่เว,ว่าขาดยาได้โดยคันเพื่อนได้กินยาต่อเนื่องอะนะเพื่อนก็น,น่าจะสิอาการโบโบคุณเฮงค่ะนะนนอันนี้เราปลายามาได้สามปีแล้วคาะยาขาดยาโดยคักนาอัคือยานี่แต่เราเธอไปโตหันประมาณเท่าไรฮะไปยาที่เพื่อนกินประจําคือแตงโมก่อ,คอนค่นะตอนนั้นราคาประมาณเท่าไรพอจือได้บอก เธอกลับไปยืนเดี๋ยวเดเชิญมาเลยไปยืนเหาเลยโดยโดยหากมากินกบบเ่าม่แต่นอนอันประมาณว่าอันยาควบคุมมันประสาทแล้พาให้นอนนะโดพโดยมัดพิเตอร์เกี่ยวกับระบบประสาทจะนอนโดยโดยบดพิดตอวบางเทื่อกับมียานอนหลับให้มาพอมโดยโดยอ่าเกี่ยวกับ ระบบสมอง,องนี่เนาะเกีย่ยมนกประสาทเพลืพ่อน,นให้ลายหายเมเ<ล>ด็ดแน่เนาะแมนไฮไลายเม็ดแน่เราได้นนะอนผักคอนน้ำนะนี่ิแล้วเนาะพอเนาะคันว่าสิไปเฮ็ดเวียงเหตุงานบัดทางนี้บัดโบมีคนเบิ่งดูแลแม่นบ่อกพ่อแม่ก็ต้องมีอ่าสมมุติพ่อบ่อยู่แม่ก็ต้องอยู่แม่นบอกพอแม่ลงมันก็นักเถื่อก็สะด็จอยู่เถียงนะตึงต่างตึงต่างอันแต่ว่าคั้นพ่อแม่อยู่ลุมหั่น เย็นว่าคิดยากแบบเราบ่เคยโดดบ่เคยโดดเทียงเดิมยังเคยบ่บ่เคยยังโชคดีอยู่เนาะที่ว่าเราบ่โดดโบยังอันนั้นโดยโดยเทียงฝนกับฝนขางสูงอยู่ได้แต่กรสื่อสารกับเพ้าบบได้เนาะพี่น้องวัดสิธรยังกรบโบได้ปากันนะขนาดกับพ่อกับแม่เรายังบโบปากนำเนาะจากศิวานอใดช่วงต้นเล้งเนาะขโมมีคนอยู่เทียงโดยโดยพอมียังอยู่ตารางโดย อน,นุญาตนำ้ำถาเกจะดีก็เหมือนเพิ่นพังอันเนี้ยดยแล้วตอนแรกน,นี่คำพูดไม่ใ้ขึ้นมาในไพ่หงอ้งไพ่รังเด็ด่า,า,นนานิเลยประดิษฐ์ด้วยานผูอข,ข้าวบข้าวมากกับาข้าวบัขึ้นมากกั่ยุคนี้โดยโดยครูเธอตัว่านนี่เออเพิ่นญานคำคำว่าพอไม่อยู่เทียงเด็ดมีมีผู้งอยู่เทียงในบริเวณบุปไพ โดยโดยกุมกุยที่นี้ตอนคำมานะโดยโดยโดยคว่าอันพ่อแม่อันอยู่ข้างนอกกูเลยเอาไปอยู่ซานอยู่ซานโอ้ยอันแย่านยังพูจจากยุที่ยานที่ว่าย่านนี่ตามมือโดยนี่จะเป็นนี่จะย่านทะเลขึ้นมากับชุกรางเขาถอยขํามเขาเมาก่อนอยย่านนะตามมือช่วงหน้านาวนี่แหละฮะก็เป็นช่วงหน้าหนาวนี่ตัวนี้ก็ S <S บบรับไไว่าไปได้ว่าอันผืนมะทายมนหยังกับไได้าว่าพังแล้ว<อ><อ>มันมันไม่ไบมบ่เห็นน้ำตัวนีโ้โดยโดยพอพอช่วงพออยูนะเราก็สังเกตเบิึงฮานาลูกซาพืนแต่ละมือนะโดยผัดเมย์ผ่ได้สังเกตเมย์เมย์ไรอยู่เทียงนึ่งยงเยโดยโอเธอเมยเมื่อบ้านเมื่อย่างคำผัดไปโมบุญเมื่อยังผัดมาคำนะโดยโดยล้กเถอก็จู่ทางไปอย่างไม่ดีนะ บอกเหอเหรอเ่รอ่านเนอบบเพบนขโมอนี่เดี๋ยวโบหิตบโบขึ้นเขานั่งอยู่ของเก้าบ้านบบเห็นะมันไม่อยู่หรอมันไม่ลูกหลานเนี่ยนะวางหันลูกหลานก็เมื่อบ้านเลื่อดเราบ้านมมากคมันโบมีคนเนาะเ่าแต่ว่านไปอยู่ซานก็นั่งอยู่หันนเดนยวกัอ เอินพ่อแม่ยังนำบกเพือนบดมือก็อย้่นแล้วโอ้แข่งแดดอย้่นแล้วโดยคำว่าอะไม่เพิ่นไหนวะถ้าจะว่าไปหลายเด้อว่ะโดยโดยมันมันกะแม่์แล้ยเนี่ยมดจักเรื่องโดยตัวนดีเด้อนี่เม่เมื่อได้เนาะโดยอ๋อถูกชียวช่วงเมย์มื่อพ่อไปสังเกตโดยโชคฝนตกหนึ่งเด้อฝนตกจ้าผลวังลำนาน ต่างๆต่างมากนี่เอาลูกชี้นละตัดหวัวทางผ้าเหลืองยากอันนี้ยากน,นั่นโดยมันเป็นแพทย์เป็นหมอหรอกเนาะไอ้พวกยันจะดีว่าฟังตามทัศเกตเบื้องนี้โดยทีย่ระบบประสาทแม่แม่แม่แบบบุกจิตเพราะว่าอันเรื่องแ <ขอ S 1> <า>บบนี้นะอันต้องเป็นระบบประสาทเด็กกัจิตอยู่แล้วนะยากเนาะแม่แม่ตัวเดยียวนี่แหละอันอื่นก็คือซิโบมีดอกเลยเด็กเตือน ผาเหลื่อมพ่ออย่างนี้อัดหูอัตาคือเราปกติกะเรากระแนมเบิ่งธรรมดาเห็นบอกยำลมยำผลมาหน่กะเอาแล้นีต่างมึงเติมกับบัวร้อนแล้วบัวคืนไม่จักเลนเด็ดเท็ดที่ละอัดที่ละผาเหลื่อมพ่ออย่างกะญาตินะโดยโดยเกี่ยวกับตัวนี้แหละตามสังเกตพอสังเกตเนี่ยจะแม่เนหรือเปล่าเห็นนะอาจจะแม่นั่นแหละพ่อเลยจะเป็นบางส่วนนะน้าม่เนี่ยจักเมยังเน้เรา บ้น,นั่นแหละวะก็ชื่อว่านี้เคยเห็นคนเป็นิดนีดน,นะด้วดขับประกวดไปยังแต่ว่าหักหอกปชักแล้วอันนี้ลักๆเขาก็ะหูกกห้แล้วเนอพว่อาเพิ่พนเป็นมาแบบใดเนอพี่น้องขันว่าอยู่ๆเพิ่นจะเป็นเลยกะยังว่าอันอันแน่แต่ว่าอันนี้เขาหู้สาเหตุเพิ่นเป็นเพิ่นตกเทียงเนาะตกเทียงน้าซุ้งเติบพอกับเคยบุญยังชอบชอบชิบได้เนาะมึนเห็นได้เนาะหลกจิบแบบเพื่อขัดดังดิ อันน anyway, ี้กันแบบเดียวกันนะจะลืมตริด้แบบเดียวกันนะครับอยู่ในโซนสามนะเอาย่ายๆนะโดยโดยโดยขั้นวันแก้ขนมให้เพื่อนนี่เพื่อนจะกินอยู่บอก่ึไม่กินหรอกคือห่อนยามเพื่อนจะกินเองบอกรือว่าจังไหนขมโพแม่ยุเทียงนึงเราอยากกินเลยประมาณว่าอยากอยู่คนเดียวนะโดยโดยเป็นบางช่วงเวลากินเขากินอยังกระตัมงกรเทื่อไปกิน ทำมาท่องปลาเลยเด็ดสลับไปเลยเด็ดยืนช่วงเลยโดยโดยเมอ้อยแปลว่าท่วงไม่ไหมโดยคันว่าท่วงว่านี้แหละคือโบกินเนาะเพราะเม่อยู่ใกล้ก็บโบกินอีกกินก็คือพื่อยำเงินนะโดยไปรู้ลดโดยโดยนอนอยู่นี่เลยเนาะเพิ่นกันเนาะกลางมุ่งไอ้เพิ่นนี่ว่าพอหรือว่ายังไงแม่ได้กลาง เออนอนอยนนี่เลยี่น้องเลยอุ่นหนาวมากกบขับาลุกนปทุกวันละเบกเพ่นไอยูกหันแต่ว่าเอาลูกขนดไหนลอยใจนะมึงสร่างวาน้อก่อนเป็นลูกเองอยู่ลูกก็พุ่นเละชาวาระยานลุกมดเลยทังไปไปยิ่งเขี้ยวช่วงดาวนี่ ดูอะไรเมื่อนี้เขากข่ามาเยี่ยมมายามพ่อเอ้ยบางทีว่ามีเนาะ fc เพื่อนใจดีใจบุญเนาะสารพนเพื่อนเมตตาสงสารชอยเขามาพี่น้องพาไปหาแพทย์หาหมออยู่ทางฝั่งไทยเนาะหรือว่าฝากมาต่อหืดต่อยาพี่น้องคือเขาเห็นแลยเนาะอาการเพื่อนกระนาชงสารแหงเนาะลักษาอย่างไรคือพ่อแม่กับป้าลูกบ่ได้อะไรพี่น้องเนาะหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องดูแลใกล้ชิดเนาะ ข่าวน้ำหาให้กินพี่น้องคือทั้งเงี่ยวหรือยังกงยูนี่เลยพี่น้องเนาะขบโพาะไม่พอไปกัยูนีอโดยโดยอะละเขากะมีเงินโบไลยเนพอนาะเขากะอยากเอาห้ไว้ซื้อนายูนเอากินให้เพิินทัแงนัเนาะสวยกันพี่น้องไอคนละเหล็กคนละหน่อยอาสานพรให้ให้พอพนดีเพราะว่าจะอยู่ไกล มันดูค ah, like ิ้วเต้ามากแต่ยินดีอยู่จะช่วยอยู่คือว่าน่าพูดง่ายยินดีเพิ่นเบิ้งนะเข้าใจยินดีไม่แห้งอะไรจังได้ห้างกับก่อนเด้อพอเด้ออยู่ดีไม่แห้งเนาะสบายดีโดยโดยเนาะพี่น้องคือ่าพามีมาเมือนี้พี่น้องเอ้ยก็เข้ามาเยี่ยมยามเนาะขอบครัวของสาวสาเนาะพี่น้องหรือว่าเอื้อสาอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อายุ่เศราปีเนาะโดย อ่าอยู่กับพ่อพี่น้องเลยกับแม่แะละมือนี่แม่เพิ่นกับบุยูพี่น้องเอยลยอะไรอาการเพิ่นกับคือเฮาหูห้อะไรพี่น้องแรกๆกะตก,ตกาเทียงหน้าเนาะจากเป็นแบบนี้พี่น้องเลยปันนี้กับบุหูสติยังเลยพี่น้องเลยเนาะขาดสติเลยกะไปกวดน้ำเพรน้ำมอผ่านมาก็ว่าเป็นอาประสาทพี่น้องโรคจิตเนาะกะวังวา่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะพี่น้องอเมตตาสงสารเพิ่นเข้ามาพี่น้องเลยเนาะ อาจึงได้คลิปนี้ฝาก fc ซีกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บอกขำโฆษณาเนาะได้คลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องสบายดี